โอ้โหดูดิ เนี่ย คนไม่มีบ้านอยู่ดูเอาไว้ คนลำบากกว่าเราก็มีเยอะแยะ กลางคืนก็ต้อง นอนแบบเนี้ย เนี่ยเพียบเลย <coughs> เนี่ยทั้งแถบเลยอะดูดิ น่าสงสารนะ บางคนเขาไม่มีที่ไปอะ ส่วนใหญ่เป็นคนมาจากต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้าง กลับบ้านไม่ได้ เยอะแยะไปหมดเลย นอนเช้ามาก็ต้องโดนไล่ที่ เสื้อผ้าก็ไม่มีเปลี่ยน ดูดิเพียบเลย ขับไปเรื่อยๆพี่ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะใครที่กำลังท้อแท้อยู่นะ ให้ดูเอาไว้คนที่ลำบากกว่าเราก็ยังมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปท้อแท้ เฮ้ยจอดหน่อยจอดหน่อยเขาขายของอะไรอ่ะ ไปดูดิไปดูดิไปดูสิไปดูสิไปดูสิ
จอหน่อยจอหน่อย
<coughs> เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเขาขายของอะไรพอดีเห็นคนขายของอยู่ข้างทางนะครับ อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
เนี่ย
ซีดีอ่ะ
ไอ้ลำโพงอะหนู
มาจากแถวไหนเนี่ยลุง
ของผมดิ
อ๋อของถมเหรอ
ของ
อ๋อ
พี่เขาขายส่ง
อันนี้ขายไงเนี่ย
180
power bank เหรอลุง
ครับผม
โอ้แต่ขายได้ทุกวันเหรอลุงเก่งมากเลย
ครับผม ขายมา2 ปี 3 ปีแล้ว
ก็ขายกลางคืนอย่างเงี้ยนะ โอ้
2 ทุ่มถึงตี 4
ดูไม่น่าจะขายได้นะแต่ก็ขายได้นะ
ได้
ผมว่าช่วยบ่อยมากเลยนะคนนอน
ดีดีได้บุญได้บุญ
ตรงเนี้ย มาช่วยอุดหนุน
ขอบคุณมากครับ
อ่ะเอาอันนี้3 อัน อ่ะอันนี้3 อันนะ power bank 2 อันถ่านนี่มีสายชาร์จให้ทุกอันเลยใช่ไหม
ครับผม มีครับ
โอเค คิดตังเลยลุงแล้วแป้งขายไงแป้ง
50 บาท
50 บาท อันนั้นอะไรโคโลนเหรอ
ครับผม
โคโลนอันเท่าไหร่
ตัวนี้55
แล้วอันเล็กอ่ะ
อันเล็ก20
เอามาหมดเลยอันเล็กก็โคโลนใช่ไหม
ทั้งหมด ครับครับผม
โอเค ลุงคิดตังเลย
ขอบคุณมาก
ครับ
เดี๋
เอาเครื่องคิดเลขมาหน่อย
ยวอันนี้400ก่อนนะ
400 400
ที่27
270 1,040 บาท
ครับผม
นี่ไหลน้ำหอมเหรอ
ครับผม
ขายไงอ่ะ
ขวดละ50
มีกี่ขวด
เหลือ4 ขวดครับ
บวกอีก
200
200เท่ากับว่า 1,240
ครับผม
ใส่ถุง อันนี้ เอ้ย ตอนเป็นเด็กผมเคยมานั่งขายแบบนี้เหมือนกันนะ เมื่อก่อนผมไปนั่งคลองถม
ครับผม
ขายพวกของเล่นมือสอง
อย่างละ4 ตัวนะ เนี่ยอันนี้นี่ลุงแถมให้หนู
โอเค โอ้ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับผมใส่ถุงได้เลย
นะ
ครับ
นี่
เท่าไหร่นะ
เก็บแล้ว
1,240ถูกไหม อ่ะ ให้ลุง 2,000 ไม่ต้องทอน
โอ้โห
เฮงเฮง
ขอบคุณมาก
ครับผม แล้วกลับกี่โมงเนี่ยลุง
ตี 4ครับ
อุดหนุนกัน
ครับ
ขยันมากลุงสุดยอด
ขอให้โชคดีทุกคนนะครับ
ครับลุงสู้ๆครับ
ครับขอให้มีความเจริญนะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับลุงเดี๋ยวไปตรงนู้นต่อ
ครับขอบคุณมาก
โอเคครับครับลุงครับ ไป
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ขายยังไงบ้างเนี่ยพี่
ถ้าเป็นแบบนี้25จ้ะน่อง20ถ้าอันเล็กสองอัน 15หามีแต่ยังไม่สุกเลยอะมีอยู่นิดเดียวเอง
อืม เนี่ยเดี๋ยวผมจ่ายให้เดี๋ยวผมจ่ายให้เดี๋ยวผมเลี้ยงไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะเหมาอยู่แล้วเลี้ยงโอเคครับผมครับ เดี๋ยวพี่มีเหลืออะไรบ้าง
มีอันนี้แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งเก็บแช่ไปหน่อย
ไหนพี่ลองนับหน่อยเหลืออะไรบ้างมีอะไรบ้าง ขายกลางคืนทุกวันเหรอพี่
ใช่ค่ะ
เลิกทีกี่โมงพี่
เลิกเช้าประมาณ 6
เช้าเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจะเหมาพี่ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพี่ขับไปตรงที่แบบมีคนจรหน่อยคนที่เขาแบบไม่มีบ้านอยู่อ่ะเดี๋ยวผมจะเรียกให้เขามาเอาไปกิน เดี๋ยวเราคิดตังค์กันก่อนคนจรเนี่ยเขาไปไหนกันนะพี่ ตอนเช้าอ่ะ
อันนี้ไม่รู้นะเพราะเช้าเราก็กลับบ้าน
เหรอ แต่ก็นอนกันทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่แต่บางทีเขาก็เดินอยู่แถวนี้ไม่ได้ไปไหน
น่าสงสารนะแต่ว่ากลางวันเขาก็มีแจกข้าวใช่ไหม
มีค่ะมีแล้วก็จะมีเหมือนที่รู้ว่ามีข้างวัดอะทุกวันอังคารจะมีแจกของ
อ๋อ วัดเขาก็มีแจก
ใช่
เดี๋ยวพี่ทอดใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพี่คิดตังค์เดี๋ยวผมไปเดินถ่ายแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาใหม่ใช่
ได้ค่ะได้ โอเคค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผมไป วิถีชีวิตคนแถวนี้ก็น่าสงสารมากนะครับผม อยากจะวิงวอนรัฐบาลนะครับให้ หาที่อยู่นะครับที่พักพิงนะครับให้คนจรจัดนะครับเพราะว่ามากี่รอบนะครับเขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่แบบเนี้ยครับผมกลางคืนมาก็นอนเช้ามาก็ต้องไปหาข้าวที่วัดกินนะครับอยากจะให้รัฐบาลเนี่ยจัดสรรปันส่วนให้เป็นระเบียบเพราะว่าสงสารคนที่เขาไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะครับก็จริงๆปัญหาแบบนี้ควรที่จะแก้ไขนะเพราะว่านี่มันอยู่ในเมืองหลวงเลยนะครับราชดำเนินนี่คือในกรุงเทพเลยนะครับนี่เราก็มาถ่ายทำสะท้อนวิถีชีวิตเนี่ยดูแต่ละคนนะครับ คุณดูเลยครับเห็นไหม วิถีชีวิตแต่ละคนนะครับอยากให้ รัฐบาลนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับหันมาเหลียวแลหรือมาช่วยเหลือนะครับคนเหล่านี้ด้วยนะครับ เอ้ยนี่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 แจ๋วแจ๋วแจ๋ว นี่ดีกว่านี่ดีกว่า ขายไงพี่
50 บาทลูก
ตรงนั้นมีคนจรจัดไหมพี่
มีหมด ทุกที่แหละลูก
หรอ ชามเท่าไหร่นะชามเท่าไหร่นะ
50 บาท
50 บาทหมดนี่เลยเท่าไหร่
เอา600พอ
600อ่ะรู้เรื่องโอเค
ไม่เอาเยอะหรอกเพราะว่าจะได้ตัก
ได้ ใช่เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวน้าเรียกให้หน่อยเรียก
โอ้ไม่ต้องห่วงแป๊บเดียวมา
มาเลย600อ่ะ
เดี๋ยว
เอาไป1,000เลยเอาไป1,000เลยไม่ต้องทอน
ขอบคุณนะ
อ่ะเดี๋ยว วานเรียกให้คน เขามาหน่อยให้ใครแบบที่แบบเขานอนอยู่ข้างทางอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็มาเนี่ย
พี่มาเลยเขาแจกฟรีใครจะกินมาเลย
แจกฟรีครับพี่แจกฟรีครับ มาเลยมาเลยมาเลย
เอาไปเลย ไม่ต้องเป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ขายทุกวันเลยไหมพี่
ถ้าไม่หมดประมาณนี้
ทำให้หมดอ๋อทำให้หมดก็มาตรงนี้ทุกทีขายตรงไหนอะ
อยู่ฝั่งธนเดอะมอลล์ท่าพระ
ฟัง โอ้ยใกล้บ้านผมเลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับพี่โอเคครับมาเลยมาเลยครับพี่มา
มาเลย อยู่ฝั่งเดอะมอลล์ท่าพระอยู่ตรงไหนลูก
ผมอยู่ไอ้นี่กาลปะพฤกษ์
อ๋อกระพึก
ก็ไม่ไกลกันนะไม่ไกลกัน
วันเสาร์ลุงก็ขายอยู่ตลาดนัด แฟลตทหารเรือ
ขอแฟนทหารเรือ โอ้น่ากินนะทำน่ากิน มาเลยพี่เรียกคนมาเยอะๆเลยคนที่เขานอนอยู่อะ ผมปรุงนี่รับรองอร่อย
ช้อนให้เขา
กระเพาะปลาเขาอร่อยมาก ใช้ได้เลยอะ
มา
หมดเกลี้ยง อร่อย คนนี้น่าสงสารมากเลยทุกคน รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนแบบพิการด้วยนะเราไปดูกัน ลุง มาจากแถวไหนลุง กินข้าวยัง ลุงกินข้าวยังเมื่อกี้เขาแจกข้าวฟรี ลุงมาจากแถวไหนอ๋อลุงอยู่แถวนี้เหรอ ก็นอนอยู่นี่ทุกวันเหรอ แล้วตอนเช้าลุงไปไหนอ่ะ ก็อยู่อย่างเงี้ยนะลุงเป็นคนที่ไหนครับ คนกรุงเทพเลยใช่ไหม ลุงอยู่นี่มานานยัง อยู่นานแล้วใช่ไหม ก็ไม่ได้ไปไหนนะอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลยนะโอ้น่าสงสารมากเลย ลุงแล้วลุงไม่มีบ้านนะครับ ไม่มีบ้านอยู่ลุงอยู่ตัวคนเดียวอย่างเงี้ยนะ แล้วลุงซื้อข้าวกินยังไงอ่ะข้าวปลาเขามาแจก เดี๋ยวผมเอาตังค์ให้ลุงไว้ไปกินข้าวลุงเก็บได้ไหม รักษาได้ใช่ไหม ไม่ใช่ให้ไปแล้วคนมาขโมยเอานะ รักษาได้นะอย่าให้ใครเอาไปนะผมให้ลุงไว้กินข้าวนะ นี่ลุง อันนี้นี่ 3,000 อ่ะ ใส่เป๋าไว้ใส่เป๋าไว้เดี๋ยวคนเห็นเอาเป๋ามา กอดให้แน่นเลยนะรู้ป่ะ อย่าให้ใครเอาไปนะนี่นะ 3,000 นะ ดูให้ดีนะ ไม่ใช่ใครเขามาหยิบไปนะลุง อ่ะโอเค สู้ๆลุงเป็นกำลังใจให้ โอเคผมไปก่อนนะลุงนะพักผ่อนครับผมโอเค ไป ร้านเดียวกันปะเนี่ยเหมือนกันเปียบเลย
ใช่ค่ะแม่
อ๋อ ขายของเหมือนขายเหมือนกันเปียบเลย ไหนมีอะไรเหลือบ้าง ไก่นี่ขายไง
ถ้าเป็นคอกับขาอย่างละ5 บาท
อย่าง5 บาทใช่ไหมอ่ะมาพี่เดี๋ยวผมช่วยมีอะไรบ้างมา จะได้ไวๆ เอาถุงมาเยอะๆเลย ผมนี่อดีตพ่อค้าเก่า พ่อค้ายา <laughs> หยอกหยอก 6 3 4จะงับไหมเนี่ย งับไหมเนี่ย ดูสายตาเดี๋ยวรอของแจก
โบ
อ่ะมา
ไม่ฉีกเดี๋ยวนะงอน
อุ้ย
นี่
อุ้ย
เนื้อนี่เนื้อของแพง
ไม่กินด้วย เนื้อกินเหรออ่ะพี่ลองตัดให้ผมหน่อยเดี๋ยวให้คิดตังค์ ไม่กินไก่ด้วยเป็นไงอ่ะโอ้โหไม่ใช่หมาธรรมดาเนี่ยพี่เขาเลี้ยงดี ดูเลยตัวอ้วนเลยอันนี้คือหมาที่บ้านหรือว่าเอามาด้วย
ไม่ มาแถวนี้
อ๋อหมาแถวนี้เหรอ
แต่ว่า
โอ้โห
เขาหิวเขามาขอมากินให้เขาทีเดียวเขาตามตลอดแต่ถ้ามันมา
โอ้ยเดินไปนู่นแล้วงอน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 มานี่เร็ว <laughs> มานะมาพี่มา เอาส่งมาครับไปครับผมครับ นี่ชิ้นเบอเริ่มเลย ครับ นี่ครับ มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับ
ขอบคุณค่ะเฮงๆปังๆนะคะ
ครับมาเลยครับผมมาครับเอาเลยพี่เอาเลยครับผม หมดยาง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 หมดแล้วนะ เท่าไหร่ครับผม
นะ2,305 บาทใช่ปะ
อันนี้ก็ตี1,500นี่ก็2,200ก็3,700 2 ล้าน
1 2 3 4ไม่ต้องทอน
ขอบคุณ
2 ล้านนะ
ใจมาก ขอให้ร่ำให้รวย
ครับ
รูปหล่อแล้วรวยด้วยนะ
รูปหล่อแล้วต้องรวยนะหล่อแล้วรวยมาก
ใช่ ใช่ต้องรวยมากคนอย่างนี้
สุดยอด <laughs>
เก่ง
โอเคโอเคครับผมเลยครับดีครับดีครับเดี๋ยวไว้มาอุดหนุนใหม่
ค่ะขอบใจมากนะลูกนะ ขอบใจทุกๆคนเลยมาขอบใจมากๆลูก
ครับผม ครับ
อุดหนุนใหม่นะถ้าเจอมา
ได้เดี๋ยวมาแจกใหม่เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่
จ้าจ้าจ้าขอบใจมากลูก
โอเค ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแจกฝั่งผมละ ไปแล้วลุง กลับแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมวันนี้ก็เหนื่อยแต่ก็สนุกมากๆนะครับเพราะว่าได้มาแจกข้าวนะครับคนจรจัดคนไร้บ้านนะครับบางทีคนลำบากนี่ลำบากจริงนะข้าวก็ยังไม่มีจะกินนะครับครั้งหนึ่งผมก็เคยไม่มีข้าวกินนะครับนี่แหละเราก็เข้าใจความรู้สึกนะครับบางคนนอนอยู่นี่มาหลายปีนะครับใช้ชีวิตอยู่ลูปเดิมซ้ำๆเดิมๆนะครับเพราะเขาไม่รู้จะไปทางไหนเขาไม่มีทางเลือก นะครับเขาก็เลยต้องมานอนที่เดิมๆนะครับ เหมือนกับแบบว่า หาแบบ ให้ชีวิตรอดไปวันๆนะน่าสงสารมากเลยนะครับเลยยังเลยไหมฝั่งไหนมีอีกฝั่งไหนพี่ดูสิ ฝั่งนู้นเขายังไม่ได้กินกันเลยไปแจกให้ทั่วถึงฝั่งนี้กินกันอิ่มแล้วได้ทั้งไก่ได้ทั้งกระเพาะปลา ครบเครื่อง มาเดี๋ยวแจกมุมนี้โหพอไหมเนี่ยพอป่ะโอ้ไม่น่าจะพอแน่เลยแบ่งกันนะพี่นะ ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่านะกินด้วยกันนะ แบ่งกันกินนะโอเคครับผม ไม่พอเนาะ ฝั่งนี้ไม่พอ หมูปลาร้ายังมีอยู่ไหมไปเรียกมาเลยไปเรียกมาไปเรียกมา ไปเรียกมาไหนมีตรงไหนอีก เดี๋ยวไปเหมาร้านก่อนเดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวไปเหมาร้านหมูทอดก่อนเดี๋ยวรอก่อน จะบอกเขาว่าเดี๋ยวเจอผมเลยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมไปตามพวกก่อนก็กลัวโดนกระทืบ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อหมูก่อน <laughs> โอ้ยของขายเยอะโอ้โห เหรอแจ๋ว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  ไม้ละเท่าไหร่ครับ
ไม้ดี ถุงละไม้ละ10 บาท
ไม้ละ10 บาทใช่ไหมเอาถุงหนึ่ง
ถุงละ5 ไม้ก็ได้มั้ง
เอา จะแจกให้มันทั่วถึงไง
ใช่
3 ไม้ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
สามวันเหนียวเอา100 ชุดก็แล้วกัน
100 ชุด100ชุด
ใช่ไหม
100 ชุดข้าวเหนียวกี่บาท
ข้าวเหนียว5 บาท
ก็ถ้าเอาชุดละ35 100 ชุดก็3,500 โอเค100
ใช่ ใช่
ชุด หมูปลาร้าเหรอ
หมูปลาร้า
แสดงว่าต้องทีเด็ดแน่เลย
ร้านนี้ชื่อร้านฮีโร่พี่
ฮะ
ชื่อร้านฮีโร่ครับ
อ๋อ
ศุกร์เสาร์มันจะ
อันนี้ก็หมูเหรอเนี่ย
ใช่หมู
หมูหมดเลยไม่มีเนื้อใช่ไหม
มีเนื้อก็มี
ขออันนี้เดี๋ยวพี่คิดมานะเดี๋ยวชิมก่อนไม้หนึ่ง
ให้ชิมเลยพี่
เทสก่อนอร่อยหรือเปล่าหมูนะนี่หมูนะ
เอาหมูมันนี่ไม้หนึ่งพี่เอา ผัวน้อยตามมาด้วยผัวน้อยหน่อยเจ้า
เฮ้ยอร่อยว่ะ เอาถุงละ4ไม้เลยเดี๋ยวเขาไม่พอกินกันอันนี้ไม้ละ10ใช่ไหม เอาถุงละ4ไม้ถุง4ไม้คนนี้ห่อหนึ่งร้านฮีโร่หมูปลาร้านะครับผมทีเด็ด
ทีเด็ดในย่านข้าวสารเลยบอกเลยว่าทีเด็ด
เฮ้ยอร่อยจริงๆ
สองน้ำแข็งห้าน้ำเปล่าหนึ่ง
เท่าไหร่พี่
4,210 บาท
4,200
4,200
1 2 3 4 5
เหลือไหม เอาไป3ชุด
นี่ครับ อร่อยมากทีเด็ดเลย สาธุเลยสาธุ มาอันนี้ฝากไปแจกใช่ไหมครับ
ฝากไปแจกด้วย
นี่บริจาค3ถุงนี่ให้ได้30 ล้าน ไป พี่เขาฝากแจกมากขอบคุณมากครับพี่ครับครับ อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเอาเท่าคนละชุดพอคนละชุดเผื่อไว้ให้คนอื่นด้วยเอาแกะมา มาพี่ ไปคนละชุด คนละชุดครับ ไปครับผม อันนี้ครับ นี่ครับ อ่ะครับ อ่ะครับมา หมดยัง หมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นด้วยไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น พี่แจกข้าวครับผมแจกข้าวครับเดี๋ยวพี่เอาไปแล้วฝากเรียกพวกมาด้วยนะ คนข้างหลังที่เขานอนน่ะปลุกเขาด้วยอ่ะ ไป มีใครยังไม่ได้อีก ครับผม ไหนมีใครยังไม่ได้อีกไหม ใครอยู่แถวนี้เหรอคนจังหวัดอะไรเนี่ย พิษณุโลกเหรอแล้วมาทำอะไรกรุงเทพ มาทำงานแล้วกลับบ้านไม่ได้ อ๋อแล้วบ้านที่พิษณุโลกมีไหม อ๋อก็ยังมีคนอยู่บ้านอ่ะเนาะ แล้วไม่กลับบ้านเหรออยู่อย่างนี้ไม่ลำบากเหรอ ชอบอยู่อย่างนี้ อ่ะมาพี่มา มีคนอีกไหม อ่ะครับผมครับครับ ไปหมดแล้วนะหมดแล้วนะ ครับ นี่ 1ถุง 2ถุง 3ถุง 4ถุงเราเหลือเท่าไหร่ ฮะ อ่ะเอาไปแบ่งกันกินพี่ อันนี้อร่อยมากเลยนะ หมูปลาร้าอันนี้ถุงละ50เลยเนี่ย เก็บตังค์นะเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บนะให้ผ่อนได้ โอเคพี่ ครับผม เดี๋ยวนี้นะครับเราจะเอาไปแจกยาม เราจะเอาไปแจกยามตามหมู่บ้านต่อนะครับ แล้วก็อันนี้เอากลับบ้านไปฝากแม่ โอเคครับทุกคนนะครับ EP นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็บอกว่าเป็นอะไรที่ เหนื่อยแต่สนุกมากนะครับออกมาตั้งแต่ตี 1กว่าจนตอนนี้ตี 5แล้วนะครับก็โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ช่องอั๋นโอกิ FC ด้วยครับสวัสดีครับ บาย